สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกๆท่านเลยนะคะ มาแล้วกับพลังงานชาวราศีธนูนะคะ กลางเดือนธันวาคมแล้วเร็วมากๆเลยนะคะ เห็นไหมนะคะ ส่งท้ายปีเก่ากันนะคะ ในเดือนนี้ในช่วง 7 วันนี้เรามาดูซิว่า จะเกิดเรื่องสุดช็อกอะไรขึ้นกับคุณชาวราศีธนูนะคะ ทุกๆท่านเลยเรามาดูกันซินะคะ พลังงานชาวราศีธนูทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาดูกันนะ 7 วันนี้นะคะ จะเกิดเรื่องราวสุดช็อกอะไร ขึ้นกับชาวราศีธนูคะ เรื่องสุดช็อกของชาวราศีธนูค่ะ ใน 7 วันนี้ค่ะ 10 ถ้วยนะคะ โอ้โห ช็อกมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือความอุดมสมบูรณ์ ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เขาเรียกว่าได้แต่งงาน ได้มีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะ มีลูกนะคะ หรือว่ามีการวางแผนอนาคตร่วมกับคนรักคนที่คุยนะคะ หรือว่าได้ เขาเรียกว่า ถ้าโสดเนี่ยก็จะพบเจอเนื้อคู่นะคะ หรือว่ามีคนคุยเนี่ยก็เริ่มที่จะแบบได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆด้วยกันนะคะ หรือว่าอาจจะได้มีความสุขเกี่ยวกับครอบครัวก็ได้ ได้อยู่กับครอบครัว ได้อยู่กับ คุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นแล้วมันเป็นความอุดมสมบูรณ์ความสุขเรื่องราวของครอบครัวที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ หน้าที่การงานการเงินเงินทองที่มันรู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลยในช่วง 7 วันนี้ หรือว่ามันมีการเริ่มต้นใหม่ๆในชีวิตที่ดีมากๆนะคะ บางท่านได้มีลูกมีบุตรอย่างที่ตัวเองต้องการ บางท่านถึงเวลาที่แบบอะไรก็ตามมันชื่นหวานนะคะ ชื่นมื่นละมุนละไมนะคะ ในช่วงนี้นั่นเองนะคะ 7 วันนี้จริงๆนะคะ พบเจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิดความอุดมสมบูรณ์ความ abundance นั่นเองนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูนะคะ สุดช็อกมากๆเลยนะคะ เรามาดูอีกค่ะ The Hangman นะคะ มีเรื่องราวช็อกดีๆแล้วก็จะต้องมีบางสิ่งอย่างที่เราต้อง control นะคะ เขาเรียกว่าอาจจะมีอะไรที่ต้อง คิด ต้องทบทวน ต้องละ ต้องเลิก ต้องปล่อยวางกับบางอย่างนะคะ อะไรก็ตามที่มันรู้สึกว่า มีความสุขมาก หรือ เรื่องราวที่ไม่ทันได้ตั้งตัวเกิดขึ้น เราจะต้อง ฉุกคิด balance นิ่ง คิดเป็นเหตุเป็นผลก่อนนะคะ ใจเย็นๆกับบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีเรื่องราวที่ มัน ทำให้เรารู้สึกว่าจะต้องใจเย็นๆกับมันจริงๆ 8 เหรียญนะคะ บางอย่างเรื่องของการงานการเงินก็ไปอย่างช้าๆ ใจเย็นๆนะคะ ขยันหมั่นเพียรเข้าไว้จะทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ นี่คือเหรียญแห่งการเงินที่คุณกำลังภาคเพียรเพียรพยายาม ช่วงนี้ก็อาจจะรู้สึกเบื่อๆนะคะ อาจจะมีเรื่องราวอะไรทำให้คุณรู้สึกเบื่อๆหน่อย น้อยๆหน่อยนะคะ อืดๆหน่อย ล้าๆ ก็ต้องหากำลังใจให้กับตัวเองนะคะ สุดช็อกต่อไปของคุณคือ The Star นะคะ ความภาคเพียรเพียรพยายามเรื่องของการเงินการงานที่ได้มานั้น ถ้าคุณกำลังเดินหน้าต่ออย่างยิ่งใหญ่ เดินหน้าต่อแบบมีเป้าหมาย The Star รับรองค่ะ ฟื้นฟูเรื่องของการเงินที่กำลังจะเกิดขึ้น การงานที่กำลังจะเกิดขึ้น เรื่องราวใหม่ๆดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็เรื่องของความมีชื่อเสียงนะคะ ความมีชื่อเสียงหรือว่าอะไรที่มันปังรุ่งโรจน์เจริญรุ่งเรืองที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่จะต้องทำในสิ่งที่ดีงาม ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วก็มีชื่อเสียงในด้านนั้นๆนะคะ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่ากอบโกย เรื่องของการเงินขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็การฟื้นฟูค่ะ ฟื้นฟูในทุกๆด้าน เช่นการ สมมติว่าการเงินคุณกำลังเก็บเกี่ยวและหนักหน่วงมากในช่วงนี้นะคะ และอยู่ๆก็ปังขึ้นมาเลยค่ะ มีเงินเข้ามา มีเงินปลดหนี้ปลดสิน หรือว่ากอบโกยเรื่องของการประหยัดมัธยัสถ์ หรือว่าการสร้างอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง ก็เกี่ยวกับการฟื้นฟูเรื่องของการเงิน แล้วก็เรื่องของสุขภาพ เช่นกำลังรู้สึกว่า ปวดศีรษะ กำลังเมื่อยล้าเหนื่อยล้ากับ การ เขาเรียกว่าเมื่อยล้าทางร่างกายเหลือเกินเหนื่อย ปวดเมื่อยไปหมดเลยแบบนี้ ถ้ารู้สึกว่าต้องจำเป็นที่ต้องออกกำลังกาย ทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ ดื่มน้ำ2ลิตร ร่างกายคุณฟื้นฟูแน่นอนนะคะ สวยงามสง่างามแน่นอน ยิ่งออกกำลังกายทำให้บุคลิกภาพดีด้วย แล้วก็เด็กลงด้วย ถูกไหมคะ ดูอ่อนกว่าวัยสมวัย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ กระปี้กระเป๋านั่นเอง นี่คือ The Star นะคะ เรื่องสุดช็อกของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ อยู่ที่เราเริ่มเราตัดสินใจแล้วก็การวางแผน เพราะนั้น สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วง 7 วันนี้ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นสิ่งลบๆอะไรก็ตามแต่ค่ะ คุณต้องวางแผนสำรองในอนาคตด้วยนะคะ 8 เหรียญคือการแบบทำอะไรเดิมๆ แต่มีความมั่นคงมั่งคั่ง แล้วก็อดทน นี่คือการอดทนใจเย็นกับสิ่งที่มีคุณค่า ไม่ว่าอะไรบนโลกใบนี้ที่มีคุณค่ามันได้มา มันใช้ระยะเวลาแล้วมันได้มายากมากๆนะคะ มันไม่มีอะไรที่ มีคุณค่าแล้วได้มาง่ายๆแป๊บเดียวไม่มีทาง ชื่อเสียงความมั่งมีมั่งคั่งก็ต้องเพียรพยายามการสะสมสร้างเช่นกันนะคะ มาค่ะ เรื่องสุดช็อกต่อไปของคุณคืออะไร ชาวราศีธนูนะคะ 10 ดาบ มีเรื่องราวที่ดีสุดโต่งแล้วก็จะต้องระวังเรื่องของการสะดุดด้วย นี่คือ 10 ดาบคือการสะดุดนะคะ สะดุดไม่ว่าจะเรื่องอะไรค่ะ สุขภาพนะคะ การนอนหลับด้านหลัง หรือว่าอะไรก็ตามค่ะ เพราะนั้นการสะดุดหยุดนิ่งเพื่อให้เราได้ฉุกคิดทบทวนไตร่ตรองการวางแผนใหม่นะคะ แล้วก็การเริ่มต้นใหม่ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น ทุกอย่างมันยังไม่สายเกินไป ถ้าเรามีการสะดุดแล้ว เราพยายามที่จะฮึบนะคะ เอามือเนี่ยตะเกียกตะกายน้ำนะคะ ลุกขึ้นมาให้ได้นะคะ ถึงแม้มันจะเจ็บ แต่มันก็ มีสิ่งที่ดีกว่ารออยู่ เจ็บ เดี๋ยวมันก็หาย แล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่นะคะ อย่ายอมแพ้นะคะ อ่ะ เรามาดู 10 ดาบ และอะไรจะขึ้นมานะคะ สุดช็อกต่อไป The Magician ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใน 7 วันนี้มีเรื่องราวที่คุณรู้สึกว่าแฮปปี้ดีสุดๆ แล้วก็มีเรื่องราวที่แบบไม่ได้ดั่งใจแล้วก็สะดุดมากๆ เพราะนั้น The Magician ความฉลาด ความเก่ง ความสามารถ ความภาคเพียรพยายามของคุณที่จะลุกขึ้นมาให้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามค่ะ สุดท้าย The Magician คือการ เพียรพยายาม การหาความรู้ การลงทุนในความรู้ การลงทุนในสุขภาพร่างกายของตัวคุณเอง คุณจะลุกขึ้นมาได้แน่นอน เช่นสุขภาพสะดุดนะคะ คุณจะต้องหาความรู้ การลงทุนกับความรู้เรื่องของสุขภาพ คุณก็จะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นั่นเองนะคะ ก็ต้องระวังไว้เช่นกันนะคะ และก็ต้องระวังมิจฉาชีพ คนไม่ดีที่ทำให้คุณสะดุด อย่าเชื่อหรือหลงกลกับอะไรง่ายๆที่เข้ามาพูดจาหวานล้อมใช้จิตวิทยาอะไรกับเรานะคะ หรือว่าใช้การหลอกล่อการฉันชอบเธอนะ ฉันจะแต่งงานกับเธอนู่นนี่นั่น อย่าไปเชื่อใครง่ายๆนะคะ เชื่อในสัญชาตญาณความรู้สึกของเรา อะไรที่มันได้มายากมันมีคุณค่า อะไรที่มันแป๊บเดียวง่าย พูดง่ายๆลอยๆง่ายๆ มันก็ไปแล้วก็เจ็บจบง่ายๆ เพราะเขาหลอกลวงคุณนะคะ เพราะนั้น ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ปรึกษาเพื่อนนะคะ ใจเย็นๆกับทุกๆอย่างนะคะ แล้วคุณจะได้สติได้สมาธิกับตัวเองด้วยนะคะ เวลาที่เจอเรื่องราวอะไรที่ไม่คาดคิดสุดช็อกเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เรามาดูอีกค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ สุดช็อกต่อไป 3 ถ้วยนะคะ แฮปปี้กรี๊ดกรี๊ดได้เลยกับการเฉลิมฉลองที่กำลังจะเกิดขึ้น บางท่านมีเกณฑ์ได้ออกเดินทางไปเฉลิมฉลองงานปาร์ตี้งานสังสรรค์งานรื่นเริงได้พบปะสิ่งใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆกัลยาณมิตรใหม่ๆแต่ต้องเป็นคนดีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคบคนดีอย่างที่สุภาษิตบอกคบคน คบคนผิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ คือ คบคนดี ถ้าคุณเป็นคนดี คุณก็ได้พบเจอคนดีเช่นกัน ใครที่ไม่ดีคุณก็เลือกตัดจบออกไปอย่างที่บอกค่ะ 3ถ้วยการเฉลิมฉลองความสุขเรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ได้พบเจอคนที่ใช่ พบเจอสิ่งใหม่ๆอย่างที่รอคอยและต้องการนะคะ อาจจะมีใครเข้ามาให้คุณได้รู้สึกว่า รู้จักหรือว่ามีใครแนะนำ ความรักคนดีๆให้กับคุณก็ได้ ราชินีเหรียญนะคะ เตรียมเฉลิมฉลองเรื่องราวความสุขความอุดมสมบูรณ์ของคุณได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินที่กำลังจะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ถ้าสะดุดในเรื่องของการเงินนะคะ ก็วางแผนใหม่ เริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการเงินเห็นไหมคะว่า The Magician สำหรับนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วยเช่นกันทุกๆเรื่องอะค่ะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ถ้าคุณฟื้นฟูได้ คุณเริ่มต้นใหม่ได้ ความสุขความเฉลิมฉลองอยู่ที่คุณนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่ที่คุณนะคะ และแน่นอนค่ะ คุณพร้อมแล้วที่จะได้พบเจอเนื้อคู่คนที่ใช่นะคะ บางท่านโสดคุยกันมานานแล้วถึงเวลาที่จะวางแผนอนาคตร่วมกัน ถึงเวลาที่จะสละโสดหรือว่ามองเห็นอนาคตร่วมกัน แต่ถ้าอะไรที่ไม่ใช่คุณก็จะเห็นสัญญาณบางสิ่งบางอย่างแล้วว่าคนนี้ควรตัดจบนะ ควรปล่อยวาง ควรละทิ้งไป เพราะว่าคุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามาหาคุณ บางท่านอาจจะมีใครเข้ามาชอบคุณมากเกินกว่า1คน หรือว่ามีใครเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณแบบเพื่อน แต่มากเกินกว่าเพื่อน เพื่อที่อยากที่จะเรียนรู้ในความสัมพันธ์กับคุณก็ได้เช่นกันนะคะ เรามาดูอีกค่ะ เรื่องสุดช็อกต่อไปนะคะ 7ถ้วย 7ถ้วยแล้วอะไรอีกคะ ชาวราศีธนู 9เหรียญนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่จับจ้องคุณอยู่นะคะ ช่วงนี้ความใฝ่ฝันของคุณอาจจะรู้สึกว่า อิ่มตัวกับบางสิ่งบางอย่างในตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นจงมองหาความฝันใหม่ๆ กิจกรรมใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ สร้างสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ เชื่อมั่นในเสน่ห์ ความเก่ง ความฉลาดของคุณจะนำพาให้คุณได้พบเจอสิ่งที่ดีประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้มาได้มาจากคุณค่าแล้วก็น้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง จะทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ถ้าคือบางสิ่งบางอย่างอย่างที่บอกค่ะ ความภาคเพียรในช่วง 7 วันนี้อาจจะมีอะไรเข้ามาหรือว่าใครเข้ามาชอบคุณเกินกว่าเพื่อน หรือว่าใครกำลังแอบมองแอบส่องคุณอยู่ด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ สัญชาตญาณในความรู้สึกของคุณนะคะ จะบ่งบอกว่าคุณแบบ ถ้าคุณเอ๊ะ คุณรู้สึกเอ๊ะอะไรบางสิ่งบางอย่างนั้นน่ะ นั่นคือสัญญาณที่แบบใช่ละ แต่ว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้ อาจจะมีคนชอบคุณ แต่ว่าความชอบนั้นพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไม่ได้ เช่นชอบอะ แต่ว่าความสัมพันธ์ ความที่ชอบมันไม่ล้นนะคะ ถ้าไม่ล้นมันก็เป็นสัญญาณที่ไปต่อไม่ได้นะคะ แต่ถ้าชอบแล้วมัน วันคืนมันได้มีการคุยมันเริ่มล้นขึ้นเรื่อยๆ มันก็เป็นสัญญาณที่ดีในการสร้างครอบครัว เพราะฉะนั้นมันจะเกิดเรื่องของ พบเจอเนื้อคู่คนที่ใช่ เพราะคุณพร้อมแล้ว คุณเป็นคนโสดที่พร้อมแล้วที่จะพบเจอคนที่ใช่นะคะ แต่ก็ระวังใครที่ไม่ดีด้วยเช่นกันนะคะ นี่คือเรื่องสุดช็อกที่กำลังจะเกิดขึ้นกับ ชาวราศีธนูนะคะ คนโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอพบรักกับคนที่ใช่ คนที่ เป็นเพื่อนกันนะคะ มาจีบมาชอบคุณก็ได้เช่นกัน แต่ถ้ารู้สึกว่าคุณกำลังสละโสด คือคุณกำลังที่จะโสดอีกครั้ง ก็ขอให้โสดแบบมีความสุข มีเสน่ห์ไปก่อนนะคะ ฮีลใจตัวเองก่อน แล้วก็ค่อยเปิดใจใหม่ก็ได้เช่นกันนะคะ ในช่วง 7 วันนี้นั่นเอง นี่คือข่าวดีสุดช็อกของคุณนะคะ มาดูคำตอบของชาวราศีธนูกันค่ะ ระวังคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือหรือว่าหยิบยืมเงินคุณนะ แล้วก็ระวังคนที่จ้องที่จะแบบว่า พูดอะไรไม่ดีกับเราด้วยเช่นกัน สิ่งนั้นถ้าเป็นลบๆก็ตัดจบทิ้งไปนะคะ เชื่อมั่นในความเก่งความฉลาด เชื่อมั่นในตัวเอง เคารพแล้วก็ศรัทธาตัวคุณเองนะคะ ทำดีต้องได้ดี yes ค่ะ สิ่งที่คุณรอคุณใฝ่ฝันเรื่องอะไร คำตอบนั้นคือใช่นะคะ ปรับจูน balance ความเป็นหยินความเป็นหยางในตัวตนของคุณนะคะ ที่มันกำลังจะเกิดเรื่องราวที่สะดุดไม่คาดคิดอะไรเกิดขึ้น และมันมีเรื่องแน่นอนค่ะ The Star คือดวงดาวสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ และคุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างที่คุณต้องการนะคะ ช่วง 7 วันนี้ก็เตรียมระวังเรื่องสุดช็อกของชาวราศีธนูนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ